สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูฝนทุกคน ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันเช่นเคยนะคะ กับหน่วยโลกสวยด้วยมือเรา ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น
แม่น้ำ ทุ่งนา ไร่ สวนดอกไม้ อากาศเป็นต้นค่ะ
สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นสิ่งที่มนุษย์ใช้ความรู้ความสามารถที่ได้รับจากการสั่งสอน สืบทอด และพัฒนากันมาตลอด
เช่น ยานพาหนะ โรงพยาบาล พิพิธภัณฑ์ ศาสนสถาน นอกจากนี้ยังมีโบราณสถาน โบราณวัตถุซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับประเทศชาติ
เด็กๆ ก็ได้รู้จักความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันไปแล้วใช่ไหมคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติหมายถึง สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น ส่วนสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น หมายถึง สิ่งต่างๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ